วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับตะคริวกันค่ะ ตะคริวเป็นอาการหดเกร็งตัวอย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อโดยไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้กับกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งหรือกล้ามเนื้อทั้งกลุ่มมัด บริเวณที่มักเกิดอาการตะคริวได้แก่กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้ออก กล้ามเนื้อแขน ต้นขา น่อง และกล้ามเนื้อหน้าท้อง สาเหตุการเกิดยังไม่เป็นที่แน่ชัด แต่สามารถอธิบายได้ด้วย 3 ข้อหลักๆ ได้แก่ 1. มีการไหลเวียนเลือดไม่เพียงพอ 2. มีการรบกวนการส่งสัญญาณเส้นประสาท และ 3. การทานแร่ธาตุบางชนิดไม่เพียงพอ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียม ปัจจัยเสี่ยงที่ส่งเสริมให้เกิดตะคริว ได้แก่ การใช้กล้ามเนื้อเป็นระยะเวลานาน หรือมีการใช้งานหนักจนกล้ามเนื้อเกิดการอ่อนล้า กล้ามเนื้อขาดความยืดหยุ่นหรือมีความตึงตัวสูง กล้ามเนื้อมีเลือดไปเลี้ยงน้อยลงไม่ว่าจะเป็นจากท่าทางการนั่ง ท่าทางการนอน หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การนั่งไขว่ห้าง การทำกิจกรรมทางกายโดยขาดการอบอุ่นกล้ามเนื้อ หรือว่ามีการออกกำลังกายขณะที่กล้ามเนื้อยังมีความเย็นตัวสูง การทำกิจกรรมทางกายในระดับที่หนักมากเกินไปหรือนานมากเกินไป การทานสารอาหารและการดื่มน้ำไม่เพียงพอรวมถึงการเสียเหงื่อมากเกินไปขณะออกกำลังกายโดยเฉพาะในอากาศร้อน ในหญิงตั้งครรภ์เนื่องจากมีแคลเซียมในเลือดลดน้อยลง และการใส่ส้นสูงเป็นระยะเวลานาน ซึ่งสามารถป้องกันและดูแลตนเองได้ดังนี้ การยืดกล้ามเนื้อเป็นประจำโดยเฉพาะกลุ่มกล้ามเนื้อที่มักเกิดตะคริว การนวดคลึงเบาๆ การคงสมรรถภาพทางกายหรือการทำกิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอ การประคบอุ่นบริเวณที่มักเกิดตะคริวเป็นเวลา 15-20 นาที การดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวัน การทานอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียม เช่น นมถั่วเหลือง โยเกิร์ต และผักใบเขียว อาหารที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียม เช่น งาดำ กล้วย ถั่วลันเตา อาหารที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม เช่น ปลาแซลมอน เห็ด และเมล็ดทานตะวัน และการยกเท้าสูงช่วยลดตะคริวที่น่องขณะนอนได้ หากเป็นตะคริวและมีอาการดังนี้ไม่ควรปล่อยไว้นะคะ